สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวเพชรคนผู้ดีคือเก่าล่ะพี่น้อง
เลย บ่ได้ว่าเจ้าของผู้ให้เนาะ
ไม่ ไม่ว่าใครก็ชมว่าตัวเองหล่อตัวเองดูดีเนาะพี่น้องครับ
เออ
ก็เว้าไปเพราะพี่น้องได้ชมนี่ล่ะ แต่เส้นทางในหมู่บ้านมันก็นั่นนะเด้อพี่น้อง ทางในหมู่บ้านมันแล่นเร็วบ่ได้มันมีคู่อันนี้ไหม
อยากกินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆคือสิมีแฮง
บ่าวเพชรก็มีแนวมาเว้ามาว่าให้เขาแล้วข้อยก็เครียดหมดมื้อพี่น้องมื้อนี้ข้อยก็
เป็นหยังคือเครียด
บ่สำบายใจ พอเห็นน้องลงคลิปเราลงคลิปมาว่า
มันเกี่ยวหยังกับเจ้า
สิได้กลับบ้านไปหาลูก
ทำไมต้องเครียดด้วยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณล่ะ
มันมีคอมเมนต์มา
คอมเมนต์ว่า
มาว่าให้ข้อยว่าข้อยเป็นภาระพาน้องหาการหางาน
มันเกี่ยวอะไรคะไม่ได้เกี่ยวเลยไม่รู้เรื่องเลย
อืม ว่าข้อยแหน่ที่พักพิงน้องเขาแล้วก็
ที่พักพิงอะไรเหรอคะ ก็ต้องที่พักพิงมันก็เป็นเรื่องปกติไอ้น้องเขามาหากันบ้าหรือเปล่า
ว่า แม่น เพิ่นมาอาศัยข้อยแต่ข้อยบ่ให้น้องอาศัยสิให้น้องอาศัยไผดอกพี่น้อง
แต่เวลาเขาไปพุ่นเขาก็ยังไปพักพิงน้ำน้องน้ำนุ่ง
แม่น
โอ๊ย
เว้าแบบนี้ก็จักข้อยสิเว้าว่าแนวใดเนาะ
สรุปไม่อยากให้เล่นด้วยกัน
อืม
บอกมาตรงๆดีกว่า
เขาก็ ว่าน้องมานำเขาก็มาอาศัยแค่ด้ามมือ บ่แม่นว่าเขาสิมาอยู่นำเป็นเดือนเป็นอาทิตย์
เขาก็มาเล่นนำ
เออ ว่าให้ข้อยนี่เป็นเขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังล่ะคนหางานให้คนแหมพี่น้องเขาเอิ้นหยังเกาะ
ว่าเป็นนายหน้าหางาน
เออแล้วก็
โอ้ยเบาไปตัวที่
เวลาน้องได้งานแล้วก็เอาเงินนำเขานำหั้นนะ
โอ้ยแต่เขาก็ยังว่าได้เห็นหนงาน
ไปทำนองนั้น เออ
จากงานอีหยัง
เขาก็แค่ทดลองงานซื่อๆ
อืม
แต่ละคนก็ได้แล้วงานเขาบ่ได้หาให้น้องๆเขาเด้อ
เขาหาเองเด้อ
เขาหาเองเด้อพี่น้องเพียงแค่ว่าข้อยเป็นรถพาน้องไปซื่อๆอย่ามาหาเว้าให้ข้อยไปทั่วหลายอย่ามายกเรื่องอิหยังใส่ข้อยหมดหลาย
เออ
อืม
มีหยังกระโทษแต่กูนี่แหละ
แล้วข้อยก็บ่ตั๋วบ่ได้เว้าหยังดอกมื้อนี้ก็มีเจ้าหน้าที่
ไฟเขียวอ่ะ
เพิ่นมาหาข้อยบ่พอบ่กล้าไปเพราะย้านมันขึ้นพอเลยสิเบรกก่อน อืมอ่าคันสิเว้าอีหลีมื้อนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นเข้ามาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นล่ะ กลั่นแกล้งข้อยคือเก่าล่ะพี่น้องข้อยก็เลยรำคาญ
เออตำรวจตมเพิ่นมาตรวจคนเขาเมือง
อืม ไปหาอั่น
เพิ่นก็มาตามหน้าที่แล้วเนาะเนี่ยเพิ่นถึกแจ้งมา
แม่น
ถึกร้องเรียนว่าซั่นซะเพราะเขาเอิ้นว่ามีคนร้องเรียนเพิ่นก็ต้องมาตามหน้าที่เพิ่น
เพิ่นก็เลยมาถามเขาว่าบ้านหลังนี้น่ะ ให้พักพิงคนต่างด้าวหางานให้คนต่างด้าวบ่ว่าซั่นอ้าว อยู่ไสผมก็เลยว่า เออผมบ่ได้รู้จักมีแต่น้องผมมาเล่นด้ามมือครับอ๋อผมก็มาตามอ่าหน้าที่ผมเด้อครับแล้วก็ว่าเพิ่นละเว้าม่วนหลายเจ้าหน้าที่ก็ได้ ข้อยเลยว่าโอ้ยผมก็สงสารเจ้าหน้าที่เนาะครับ
อ่ะคือเป็นเป็นชุมเจ้าอีกแล้วเรายังงงเลย
ต้องมา อืม
เออ
เลาบ่เคยรู้จักข้อยบ่ได้ว่าข้อยไปแกล้งเพิ่นตลอด
เออ
แต่กี้ข้อยอยู่เรือนหลังเก่าข้อยก็แม่นเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าเอ้า อ่าพี่ไม่รู้ด้วยว่าเป็นพวกเราเราว่าแต่ว่าเขาแกล้งเอาบ้านหลังนี้แหละ
อืม
ที่อั่นเอาคนต่างด้าวมาพักพิงว่าซั่นเอ้า ก็อ้ายก็เบิ่งโลดแหล้วว่ามีไผมีแต่ผมกับลูกผมสองคนสามคนนี่ล่ะ ก็เลยคุยกับเพิ่นประมาณสามสิบนาทีเพิ่นก็ให้ความรู้ต่างๆพี่น้องเพิ่นก็เว้าดีเว้าม่วนเพิ่นมาแนะนำดีเขาก็ยอมรับบ่หมดล่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่แม่นคือยังผู้เจ้าไปหาเว้าใส่ร้ายใส่ไฟเข้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนี่ยมันบ่แม่นอย่าไปหาเว้าเกินจริงนะพี่น้อง
เอออยากแบบพยายามแบบสิให้เฮาผิดนะนะ
อืม แม่น
พยายามยัดเยียดแต่ความผิดให้เฮาผัวกับเมียเฮา
สิให้ข้อยผิดให้ได้ว่าซั่นซะ
เออสูนี่เห็นกูมีความสุขเล็กๆน้อยๆบ่ได้เลยเนาะสิตายดิ้นกันว่าซั่นกูอุตส่าห์บ่ยุ่งกับพวกมึงแล้วนะ
อืม ข้อยก็เลยบอกเจ้าหน้าที่มันว่าป๊าดอ้ายผมหนีมาจากหั้นเด้อก็ญ้อนว่าผมบ่อยากให้มีเรื่องมีราวแบบนี้ล่ะก็ยังมาตามจองล้างจองผลาญข้อยอยู่เออพี่ก็มาตามหน้าที่แล้วพี่รู้จักเขาหรือเปล่าแล้วว่าโอ๊ยพี่ก็ไม่รู้จักหรอกมันมีสายโทรมา
อืม จริงๆนะก็ฮู้แหละเป็นหยังสิบ่ฮู้เออถ้าว่าสิอยากเล่นงานอีหลีนะก็ย้อนบ่อยากยุ่งแล้วบ่อยากวุ่นวายกับไผแล้วถ้าสิอยากเล่นงานอีหลีนะเป็นหยังมันสิเฮ็ดบ่ได้สู้ประเจิดประเจ้อปานน่ะ
อืม อืม
เออก็ย้อนสุกูบ่อยากยุ่งกับไผ
แม่น
เออ
เพิ่นก็บอกได้ว่าถ้าอะไรไม่ดีกับตัวเราก็แจ้งความกินนมพี่น้องนี่ก็นั่งเล่นนอนเล่นเอาเขาบอกฮอดไสแล้วแม่เมื่อกี้นี่เมื่อกี้เฮ็ดนมให้ลูกข้อยอยู่
คุกคาม
เออถ้าคุกคามกันไปก็มันเพิ่นมาแล้วก็คือว่าล่ะพี่น้องข้อยก็บ่จักจักสิเว้าแนวใด
สู้อย่าท้าทายไรเด้อ
เออ
อ่ากูเฮ็ดสู้บ่ได้ดอกสู้อยู่เมืองนอกนะอีกูอยู่เมืองไทยนะถ้ากูสิเฮ็ดนะนะเออกูบ่อยากเฮ็ดเพราะหยังกูบ่อยากกันวุ่นวายกับไผแล้ว
อืม
แล้วแล้วแล้วก็แล้วไปมาต่อแยกกันทำไม
บ่อยากยุ่งนำเนาะ
เออถ้าบ่คืออยู่ไผอยู่มันแหละจะมาจองล้างจองผลาญกูเฮ็ดหยังล่ะ
อืม
เออชีวิตกูก็จนบ่ได้มีมีหยังแล้วเบิดไปเบิดแล้วก็เพราะปากกูก็คือสุว่าแล้วก็แม่นกูก็ยอมรับเบิดเพราะปากกูนี่แหละ
ข้อยก็เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่าพี่อ่าเพิ่นก็ถามผมเนาะว่ารู้จักไหมใครที่กลั่นแกล้งมาแบบนี้
อืม มันเป็นกลุ่มเนาะ
ทำไมไม่เออ
อืม
ผมก็จักสิตอบแนวผมก็เลยว่า
อืม
โอ๊ยจัก
ได้ยินแต่เสียง
มันได้ยินแต่เสียงผมก็บ่รู้ล่ะ
หน้าบางคนก็เห็นอยู่บ่แม่นว่าบ่เห็น
อืม
เออเห็นอะไรล่ะฮู้จักชื่อนามสกุลมันบ่ล่ะ
ก็เลยบอกกันว่าพี่ต้องฟังผมหน่อยนะอันผมก็อยากแบบโดนกลั่นแกล้งเหมือนกันแต่ผมอยากบอกพี่ว่าไม่วันนี้ก็อีกวันไหนเขาก็โทรมาแกล้งอยู่ดีเออเพราะว่ามันเขาไม่ชอบผมผมก็เลยอยากให้พี่รู้ฟังสิ่งที่ผมพูดให้เข้าใจแค่นี้แหละพอแล้วก็ว่าครับแล้วก็ว่าน้องมอนเนาะ
อืม แจ้งเข้ามาอีก อืม อืม
เพราะว่าไม่รู้อีกวันไหนมันก็จะมากลั่นแกล้งอีก
แจ้งทุกหน่วยงาน
เรื่องไม่มีเออเรื่องไม่มีมันก็แกล้งไป
เอ้ยตายแล้ว
เข้านี่พี่น้องรู้ว่ามันแกล้งมาจังไหนมันแกล้งว่าข่อยหนึ่งยาเสพติดมันบอกกับแม่สองไปเอาคนเล่านั่นเข้ามาว่าเรื่องมามาใส่ร้ายข่อย
เสียเข้ามาได้ได้เขาก็เข้ามาด่านตม
อืม
เออ
เราไปหางานพักพิงให้เขาขนาดโอ้
อีบ้าเนาะสู
สร้างว่าเราข่อยก็หมดแนวเว้าแล้วเขาเว้ากับเพิ่นก็ว่าก็เลยบอกกันว่ามันก็จะมีคนกันกลั่นแกล้งคนบ่มักผมนี่แหละครับเออแล้วอันอ้ายเรารู้จักเนาะบ้านหลังเก่าทำไมถึงย้ายมาเนาะเราก็ถามเราเคยไป
บ้าแห้งอะไร ก็เพราะนี้ความวุ่นวายแบบนี้แหละ
ผมเลยบอกคนมาก็เพราะว่าความวุ่นวายแบบนี้แหละผมก็เลยอยากหนีมา
หนีไปสู่ไสก็ยังตามรังควานอยู่
มันก็เลยว่างั้นก็
พวกตามรังควานนี่พวกนี้แล้วพวกที่โทษแจ้งได้พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยตายละสูก็บอกแล้วเด้คนเฮาถ้ามันอยู่ในความถูกต้องมันก็เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้ถ้าเฮาผิดเฮาก็คือผิด
เพิ่นก็บอกเองเลยเด้เจ้าหน้าที่ว่า
เออ
ถ้าเราไม่ต้องกลัว ถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไร
บ่ได้เฮ็ด เฮาสิไปย้านพี่ซังเฮาก็ปกติแล้วเนาะ
เออ พี่ก็มาทำตามหน้าที่พี่นะเพิ่นก็ว่า
เออ
ครับบ่เป็นหยังครับผมบ่ได้ว่าดอกกันหมู่พี่มาน่ะแต่ผมอยากบอกให้ว่า เดี๋ยวมันก็มาก่อกวนหมู่พี่อีกเดี๋ยวมันก็โทรมาโน่นนี่นั่นอีกก็เลยว่า
เออ
โอ้ยผมจักสิเฮ็ดแนวใดผมก็บ่รู้จักเขาก็เลยว่า ทั้งๆที่คุมื้อนี่นางมนต์เลาก็บ่ได้ไปหาไล่แส่ไล่สดเว้าอิหยังหรอกเด้คุมื้อนี่เลาก็มีแต่ตอบคอมเมนต์แล้วเว้าไปซื่อๆแม
เออมันด่ากูกูก็ด่ากลับมันนั่นเป็นเรื่องปกติเขาบ่ได้ห้ามได้ล่ะ
่นน่ะ เออ
เออ
อันนั้นมันก็เว้าปกติเพียงแต่ว่า
จะ สู้ก็ยังด่าพ่อด่าแม่กู
เออ
บอกกูด่าพ่อด่าแม่สู้คืนสู้สิเครียดเออแล้วแต่สู้แหละอ่ะนะมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะมนุษย์
เนี่ย ข้อย ข้อยก็เลยบอกเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้โอ้คันก่อกวนข้อยหลายข้อยก็สิได้ย้ายอีกเด้บัดนี้
เออ เอ
โอ้อ้ายก็เหลือโตนหมู่โตเนาะก็สิย้ายไปจั่งซี้
อย่ายแม่มันอยู่นี่แหละย่ายจนกูเบิดเงินพุ่นล่ะ
เออ แม่นก็รำคาญหลายกันข้อยอยากบ่อยากให้มันเดือดร้อนเรือนเช่าเพิ่นแหม
เออ
ข้อยอยากอายคนเวลาเขาเข้ามาแบบนี้ล่ะพี่น้องอยากอายอยู่เดะว่าบ่อยากอายเด้อมีคนมายืนเจ้าหน้าที่มายืนเบิ่งอ่าหมู่เราเนาะเพิ่นมาถาม
คือว่าเฮานี่มีความผิดหยัง
คือว่าเรานี่มีความผิดกะด้อกะเดี้ย
เอ้ยมันก็เกินไปแล้ว
ผมก็เลยว่าอ้ายเอ้ยเนาะผมเอิ้นเพิ่นว่าอ้ายเนาะ
ข่อยบอกเลยเด้เจ้าหน้าที่นะเข้ามานะรูปข่อยรุดตลอดเออ
อืม อืม
ถ้ารูปข่อยรุดอีกมันบาดนี้เฮ็ดอะไรบาดนี้ข่อยจะเอาไปให้เจ้าหน้าที่เบิ่งแล้วข่อยบ่เฮ็ดหยังดอกให้ให้เจ้าหน้าที่เบิ่งเออคันซั่นละอ้ายก็บ่ถ่ายดอกแล้วว่ะ
โอ้เพิ่นละดีแท้อ้ายเพิ่นน่ะ
เออ มาเที่ยวก่อนนะก็รุดไปว่าซั่นเต็มหน้าเฮือนอยู่
อืม
เออหลายหน่วยงานเนาะเราว่ะพี่ก็บ่ฮู้เนาะอันนั้นเราอ่ะ
โอ้ย หน่วยงานทุกหน่วยงานเพิ่นดีหมด
เออ
เพิ่นมีแต่ให้ความรู้ล่ะ แต่ว่าอันซุมของแตกพิมพ์น่ะมันเว้าเกินจริงพี่น้อง
เกินเป็นเกินจริง
เชื่อข้อยเด้อข้อยเว้าหยังพี่น้องเชื่อข้อย
เออ
อย่าไปเชื่ออันซุมเว้าใส่ร้าย
มันไม่ได้ ไม่ได้น่ากลัว
บ่มันบ่ได้รุนแรงอิหยัง
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเข้ามาเพิ่นเข้ามาเพราะเพราะว่าเพิ่นถือกันร้องเรียน
คือเขาเว้าดอก เออแม่น
ก็เข้ามาตรวจสอบว่ามันจริงไหมมันเป็นยังไง
ถ้ามันบ่แม่นจริงบัดนี้เพิ่นก็เสียเวลาเพิ่นบัดนี้
เออ
อันข้อยเลยว่าอ้ายเอ้ยข้อยละเหลือโตนหมู่เจ้าอยู่คือกันเดะก็ต้องสิมานำหาแต่ผมน่ะวัดซุมานี่
เออ
ร้องเรียน แล้วก็ละโอ๊ยพี่ก็ทำตามหน้าที่
ถ้าคนเฮามันเฮ็ดผิดนะมันบ่ได้อยู่ได้ถึงทุกเมื่อทุกวันนี้ด่อก
อืม แม นล่ะ
สิบอกไว้ให้
ร้องเรียนไปหมดเรื่องฮอดรถตู้ข้อยเนาะม่อนเนาะ
เออ
ข้อยก็เปิดให้เพิ่นเบิ่งเออเพิ่นก็ว่าเออโน่นนี่นั่น
เออ
ตายล่ะซุมนี้เนาะคือเป็นจั่งซั้น
แม้แต่รถตู้ก็ว่าเอามาค้นคนต่างด้าวบอกว่าซั่น <laughs> โอ้ยเว้าไปตัวทีบแท้นอกจากพี่จากนอกแล้วคนอื่นก็คือสิบ่ได้ขึ้นนำดอกเออ
เออ ความหมายสื่อไปทางนั้นล่ะ นี่ข้อยไปเห็นในช่องน้องดอกไปเว้าใส่ร้ายข้อยต่างๆนานาว่า
เออ
เห็นว่าเดี๋ยวนี้มีตำรวจโน่นนี่นั่นตรวจบ้านเช่าใช่ไหมว่าซั่น
อ่ะตรวจก็ตรวจนะ
เออเว้ากองแตก
ความ ความบริสุทธิ์ใจตรวจก็ให้ตรวจ
อืม
อืม
มันบ่แม่นไผดอกข้อยคิดว่า
เออกับกลุ่มพวกมันเอง
แม่นว่าซั่นบ่รู้ดอก
เออ
เออ
กลุ่มมันเอง
เอาโอเคพี่น้องข้อยก็เว้าส่ำนี้ล่ะให้เชื่อผมเด้อพี่น้อง
เออ
เรื่องหยังว่าเรื่องหยังให้เชื่อข้อย
เออ
อย่าไปเชื่ออันซุมอันพิมพ์มั่วๆ
อันบ่แม่นว่าเจ้าหน้าที่เขามาแล้วเพิ่นสิมาแบบบ่ดีกับเฮา
โอ้ยก็เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะ
โอ้ยมึงย่านจน หัวหดหัวหนมันบ่แม่นคนกับคนยืนคุยกัน
เออ เพิ่นก็คนคือกันว่าเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้
เออ แม่น บ่แม่นว่าเจ้าหน้าที่สิมารังแกประชาชนมันก็บ่แม่นเนาะ
อืม บ่แม่นอย่าไปใส่ร้าย
เออ
อย่าไปใส่ร้ายเพิ่นอีกเพิ่นละดีแท้แต่ว่าเลาก็บอกอยู่ว่าถ้าไปหน้ามาหลังก็ไปแกล้งเพิ่นก็แม่นก็ขอบคุณอ้ายเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะม่อมเนาะ
แม่น แม่น
เออแม่นความเพิ่นเพิ่นก็ให้แง่กฎหมายให้แง่ความรู้บัดนี้น้องนุ่งข้อยมาเล่นนำก็สิพาไปแกล้งเลยบัดนี้เออ
แจ้งที่พักที่อะไร
แม่น
ก็บ่มีปัญหา
อืม
เออ
เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเชื่อข้อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าข้อยรู้ว่าอันซุมมันผีบ่อยากก็สิไลฟ์สดเว้า <laughs> เออ
เข้าใจนะ ให้มันเว้าเลยนะ มันก็ม่วนกันนะมันก็เสียเงินให้กันแดกอยู่หั่นแหละ
แม่น โอเคครับ
เออ
เนี่ยลาพี่น้อง
เออเอาซ้ำนี่แหละ